ดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เรียนเกี่ยวกับเรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ นักเรียน ตัวอย่างที่สิบห้าเลยนะคะ จงแก้สมการ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับสิบเจ็ดนะคะ จาก สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับสิบเจ็ดนำสี่มาบวกจำนวนทั้งสองข้างของสมการจะได้ สาม เอ็กซ์ ลบสี่บวกสี่เท่ากับสิบเจ็ดบวกสี่ อ่านักเรียนสังเกตดูนะคะลบสี่บวกสี่นี้ตัดกันหมดไปนะคะก็จะเหลือแค่ สาม เอ็กซ์ ส่วน สิบเจ็ดบวกสี่ก็ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับยี่สิบเอ็ดเราก็จะมา อ่านำสามมาหารทั้งสองข้างของสมการอีกนะคะจะได้เป็น สาม เอ็กซ์ หารสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดหารสามนะคะหารสามคูณสาม ตัดกันก็หมดไปก็จะเหลือเป็น x นะคะส่วนยี่สิบเอ็ดหารสามก็เหลือเจ็ดนะคะ x เท่ากับเจ็ด นักเรียนลองตรวจสอบคำตอบดูนะคะแทน x ด้วยเจ็ดในสมการ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับสามคูณเจ็ดลบด้วยสี่เท่ากับสิบเจ็ดทำให้สมการเป็นจริงนะคะดังนั้นคำตอบของสมการ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับสิบเจ็ดก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะนักเรียน อ่า ตัวอย่างที่สิบหกนะคะ แก้สมการ x ส่วนห้าหรือว่า x หารห้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะคะ จาก x หารห้าบวกสิบบวกสามเท่ากับสิบสองนะคะนำสามมาลบจำนวนทั้งสองข้างของสมการจะได้เป็นว่านะคะ x หารห้าบวกสามลบสามเท่ากับสิบสองลบสามนะคะก็จะได้เป็น x ส่วนห้าหรือว่า x หารห้าเท่ากับเก้านะคะและนำห้ามาคูณจำนวนทั้งสองข้างของสมการจะได้เป็น อ่า x หารห้าคูณห้าเท่ากับเก้าคูณห้านะคะ ก็จะเหลือเป็น x นะคะฝั่งนี้ก็จะได้เป็นเก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้านะคะตรวจสอบคำตอบแทนค่า x ด้วยสี่สิบห้าในสมการ x หารห้าบวกสามเท่ากับสี่สิบห้าหารห้าบวกสามนะคะ ก็จะเป็นเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะคะทำให้สมการเป็นจริงนะคะดังนั้นคำตอบของสมการ x ส่วนห้าบวกสามเท่ากับสิบสองก็คือสี่สิบห้านั่นเองนะคะนักเรียน ค่ะทีนี้เรามาดูข้ามมาดูตัวอย่างที่สิบแปดเลยนะคะ การแก้สมการสามคูณวงเล็บ x ลบสิบสี่วงเล็บปิดเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะเราก็จะนำสามมาหารทั้งสองข้างของสมการนะคะนั่นก็คือ สาม วงเล็บ x ลบสี่ ส่วนด้วยสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยสามหรือว่าหารสามนั่นเองนะคะก็จะได้เป็น x ลบสิบสี่เท่ากับเก้านำสิบสี่มาบวกจำนวนทั้งสองข้างของสมการจะได้ x ลบสิบสี่บวกสิบสี่เท่ากับเก้าบวกสิบสี่ก็จะเหลือ x เท่ากับยี่สิบสามนะคะ หรือจะเป็นวิธีคิดที่สองนะคะนั่นก็คือ จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ ลบวงเล็บสามคูณสิบสี่วงเล็บปิดเท่ากับยี่สิบเจ็ดหรือจะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสี่สิบสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดนำสี่สิบสองมาบวกทั้งสองข้างของสมการนะคะก็จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบสี่สิบสองบวกสี่สิบสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบสองก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับหกสิบเก้านำสามมาหารจำนวนทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ หารสามเท่ากับหกสิบเก้าหารสามก็จะเหลือเป็น x เท่ากับยี่สิบสามนะคะนักเรียน ตรวจสอบคำตอบนะคะแทน x ด้วยยี่สิบสามในนะคะสามคูณวงเล็บ x ลบสิบสี่นะคะเท่ากับสามคูณวงเล็บยี่สิบสามลบสิบสี่ก็จะได้เป็นสามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะทำให้สมการเป็นจริงคำตอบของสมการก็คือสามวงเล็บ x ลบสิบสี่เท่ากับยี่สิบเจ็ดคือยี่สิบสามนะคะนักเรียนตัวอย่างอื่นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะนักเรียน ค่ะจากที่ครูยกตัวอย่างหรือว่าอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกลองทำดูนะคะหน้าที่สองร้อยสิบสองนะคะมีจำนวนสามข้อนะคะนักเรียนชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ